ประธานองค์กรสตรีเทศบาลเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดงานวันตรีไทยประจำปี 2566 พร้อมประกาศจะผลักดันการลดช่องว่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายให้มีความเท่าเทียมกันครับ องค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดงานวันสตรีไทยประจำปี 2566 เพื่อระดมทุนสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งต่อชีวิตผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงและคนยากจนโดยได้รับเกียรติจากนางเพ็ญพักศรีทองสมาชิกวุฒิสภาเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายชยพลอินทรสุภานายอำเภอเกาะสมุยนายสุธรรมสามทองรองนายกเทศมนตรีรักษาการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนายณัฐพลรัตนรักษ์รองนายกเทศมนตรีขอไปครับถูกแล้วรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยนางพิมพรทองสุขประธานองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยให้การต้อนรับครับ
ภายในงานจัดให้มีขบวนพาเหรดและขบวนสวยงามจากสมาชิกองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยทั้ง 7 ตำบล โดยทุกขบวนค่ะได้พร้อมใจกันสวมใส่ชุดผ้าไทยที่ออกแบบและตัดเย็บอย่างสวยงามท่ามกลางความตื่นตาตื่นใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสำหรับการจัดงานวันสตรีไทยประจำปี 2566 ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากเทศบาลนครเกาะสมุยและองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันโดยกำหนดให้องค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยมีบทบาทหน้าที่หลักคือการช่วยเหลือดูแลบรรเทาทุกข์แก่กลุ่มผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง โดยได้ดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวร่วมกับเทศบาลนครเกาะสมุยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอด
โอกาสนี้ประธานองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยกล่าวว่าปัจจุบันผู้หญิงและผู้ชายมีความเท่าเทียมกันที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าผู้หญิงเริ่มมีบทบาทในการเป็นผู้นำขององค์กรต่างๆและที่ผ่านมาครับประเทศไทยก็เคยมีผู้หญิงดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วจึงเชื่อมั่นว่าสิทธิและความสามารถของผู้หญิงเทียบเท่ากับผู้ชายและในฐานะประธานองค์กรสตรีเทศบาลนครเกาะสมุยจะทำหน้าที่ลดช่องว่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายให้เท่าเทียมกันให้ได้ครับ